สวัสดีครับมา test กล้องก่อนส่งให้ดูนะ ตัวนี้ Olympus สามสิบห้า SP นะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมา CLA เนาะ อาการมาเบื้องต้นก็ไม่มีอะไรมาก เลนส์เป็นลา จุด สีขาวๆที่ชิ้นหน้า นะครับ เป็นจุดๆขาวๆดวงๆ แล้วก็เลนส์ชิ้นท้ายด้วยนะครับ เป็น คราบ เหมือนคราบฝ้าหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ที่ตัวเลนส์เนาะ แต่โชคดี อันนี้ต้องบอกนะว่าโชคดีที่ล้างได้นะครับ โอเคเนาะ ตัวกล้อง อใส่ถ่านแล้วมันทำงานปกตินะ วัดแสงทำงาน ใช้งานได้นะครับ ระบบ กลไก shutter speed ต่างๆ ยังใช้งานได้อยู่ ปกติเนาะตอนที่มานะครับ ก็มีแค่พวกฝุ่นเศษฝุ่นเศษ ฟองน้ำเก่าอะไรพวกเนี้ยนะครับ ที่มันล่อนเป็นขุยเป็นอะไรออก ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ บุกันแสง ขอบ แล้วก็ด้านบน ด้านบนฝั่งนี้จะไม่ได้บุนะ เพราะว่าเดิมๆมาเขาก็ไม่บุอยู่แล้วนะครับ โอลิมปัสเขาจะเป็นแบบนี้เนาะ ก็จะมีขอบตรงนี้ แล้วก็มีขอบตรงนี้ อ่า โอเคนะ แล้วก็มีขอบตรงนี้ด้วย ตัวกล้องใช้งานได้ปกตินะครับ อ่า จุดโฟกัสชัดเจนตัวเลขด้านบน ตอนที่มาเนี่ย เป็นเรื่องปกติของรุ่นนี้เลยนะ ไอตัวเลขไอแถบ ไอแถบขาวๆอะไรพวกเนี้ย มันจะมีทั้งฝุ่น มีทั้ง เป็นคราบลาหรืออะไรพวกเนี้ยนะครับ บางทีก็ล้างไม่ออก บางทีมันก็ล้างออกนะ อืม แต่อันนี้ยังดีหน่อยที่ว่า ล้างแล้วยังโอเคอยู่ นะครับ เห็นไหมเอ่ย เวลาใช้ตามองปกติจะเห็นนะ แต่ถ้ามองผ่านกล้องอย่างเงี้ย มันมองยากนิดนึง เนี่ย นะครับ อืม ชิ้นกระจกสวยอยู่นะ ล้างแล้วยังใสอยู่ ส่วน ที่พี่เหน่งไม่ยุ่งเลยก็คือ ตัวนี้ มันไม่ใช่กระจกนะครับ มันเป็นแผ่นอะคริลิกนะ เพราะฉะนั้น อย่าใช้น้ำยาใดๆไปถู เด็ดขาด อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะ ไอ้พวกเนี้ย พวกพลาสติก พวกอะไรพวกเนี้ย แอลกอฮอล์ อะไรล่ะ ลอนสัน หรืออะไรพวกเนี้ย อะไรก็ตามแต่ที่เป็นน้ำยาเนี่ย อย่าถู เพราะถ้าถูแล้วเนี่ย มันจะเป็นรอยขนแมว นะครับ มันไม่ใช่กระจกนะ ตรงเนี้ย แต่ตรงเนี้ยเป็นกระจกของมัน อืม ก็ล้างไปแล้วทั้งหมด ชิ้นเลนส์สวยเลย นะครับ แล้วก็กรอบไอ้ขอบ แหวนด้านบนเนี่ย มันจะมีในช่วงปีการผลิตอยู่ช่วงหนึ่งที่มันเป็นเกลียว นะครับ แล้วก็มีช่วงปีการผลิตที่ติดกาว ซึ่ง รุ่นนี้ติดกาว นะครับ ไม่ใช่เกลียวนะ รุ่นนี้ติดกาว เพราะฉะนั้น ถ้าน้องๆหรือใครที่มาดูคลิปแล้วอยากจะถอดล้างเอง เช็คดีๆก่อนนะครับ เวลาถอดเนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะว่ารูเจาะตรงเนี้ย มันมีรูเดียว ปกติมันจะมีสองรูไว้ให้เอาประแจหมุนใช่ไหม แต่ทีเนี้ยมันมีรูเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการเอาฝาหน้าเลนส์ออกเนี่ย ต้องใช้ลูกยางนะ ถึงจะเป็นการ soft กับไอ้ตัวผิวพวกนี้มากที่สุด นะครับ แล้วก็ต้องเช็คดูด้วยเนาะ อ่ะ มา test การชัตเตอร์ บี เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด อันนี้ไม่ไม่ พูดอะไรเยอะนะ เดี๋ยว test ให้ดูเลยแล้วกัน ชัตเตอร์ บี เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด ถัดมา speed หนึ่ง ถัดมาสอง สี่ แปด สิบห้า สามสิบ หกสิบ หนึ่งสองห้า อีกทีหนึ่ง สองห้าศูนย์ แล้วก็ห้าร้อยนะครับ อืม speed ทำงานทั้งหมดนะ รูรับแสง ทำงานทั้งหมด นะครับเนี่ย ในโหมด auto ก็เหมือนกัน auto มันก็ทำงานอยู่แล้วแหละ เพราะตัวกล้องมันสายไฟสายอะไรไม่ได้มีอะไรขาดมานะครับ เห็นไหม วัดแสงมันจะอยู่ฝั่งนี้ ถ้าปิดปุ๊บ รูรับแสงมันก็จะกว้าง เห็นไหมเอ่ย แต่ถ้าเปิดรูรับแสงมันก็จะแคบ อ่ะแค่นี้ง่ายๆเลย โฟกัสชัดเจนตั้งแล้วนะครับ เข้าตั้งแต่ Infinity ไปจนถึงใกล้สุดที่ แปดสิบห้า เซน ศูนย์จุดแปดห้า ตัวนี้เนาะ ถัดมา timer ยื่นฟิล์ม ดัน timer ลงแล้วกดถ่าย อืม timer ทำงานปกตินะเรียบร้อย นะครับถัดมา test แฟลช แฟลชก็ใช้งานได้ปกติ ขึ้นฟิล์มชาร์จ เห็นไฟที่มันกระพริบขึ้นมาไหม นั่นแหละ แอบประมาณนี้นะครับ ซึ่ง สามสิบห้า เอส พี แน่นอนมันเป็นรุ่นยอดฮิตแล้วก็ราคา ราคาไม่ลงนะครับราคายังคงที่อยู่ เพราะด้วยชุดเลนส์ด้วยกลไกอะไรต่างๆที่มันดูดีเหลือเกิน นะครับหน้าตามันหล่อเหลือเกิน เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด อ่า ราคาก็เลยไม่ลงแต่เอาจริงๆแล้ววัสดุด้านในถ้าให้พูดกัน แค่ก้านขึ้นฟิล์มเนี่ยป้องแป้งมากเป็นแค่โลหะบางๆแล้วก็ ระบบเกลียวง่ายๆไม่มีอะไรมากแล้วก็ไอตัวนี้พลาสติกเนี่ยแค่ติด กาวแบบนี้นะครับ ไม่ใช่น็อตขัน ถ้าหักแล้วก็ จบเลย เหมือนกันน็อตรีไว smooth นะ ปรับ ไอ เอส โอ อยู่ฝั่งนี้ ภายในปุ่มกอฟิล์มกดจม มันก็จะฟรีแบบนี้เวลาเรากอฟิล์มเนาะพอเราขึ้นชัตเตอร์ปุ๊บมันก็จะล็อก ปุ่มด้านล่างก็จะดีดลงมา ตัวกล้องมีบุบมา สองสาม จุดนะถ้าส่องดูจริงๆเจ้าของน่าจะเห็นเนาะ มันจะมีแอ่นลงตรงเนี้ย เนี่ยถ้ามองเนี้ยน่าจะยังพอเห็นอยู่ เคาะออกมาให้นิดเดียวนะครับไม่ได้เคาะเยอะเพราะมันจะเสียทรง แล้วก็ไอ้ส่วนไอ้ตัวเนี้ยไอ้ร่องตรงเนี้ยมันจะเป็นเหล็กโค้ง มันมีการเบี้ยวมานะครับก็จัดการให้เล็กน้อยกับในส่วนของตรงนี้ มันบุบลงไปเคาะออกมาให้นิดนึง นะครับ นอกนั้นมันก็ปกติตัวกล้องของมัน ง่ายๆเลย นะครับตัวหนังยังดีอยู่ ยังใช้งานได้ดีอยู่ ระบบกลไกต่างๆก็ยังใช้งานได้เดี๋ยวจะเช็ดไปให้อีกทีหนึ่งนะ แล้วก็บุตรงนี้ใหม่เรียบร้อยนะด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับด้วยกำมะหยี่เพราะว่าอันเดิมมันจะเป็นฟองน้ำแล้วมันจะเป็นขุยๆอ่ะนั่นแหละส่วนพวกนี้มันจะทำให้เกิดฝ้าเกิดราเพราะว่า ฟองน้ำเก่าแล้วมันจะเก็บความชื้นเอาไว้อะไรพวกนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นโฟม อี วี เอ ทั้งหมดนะ มีในส่วนไหนอีกเอ่ยแหวนโฟกัส smooth อยู่แล้วนะครับมาดีอยู่แล้ว ระบบชัตเตอร์กลไกมาดีอยู่แล้ว ไม่ต้องแก้ไขอะไรฐาน ตอนมาฐานมันเหมือนเสื่อมมาเลยอ่ะมันมีกดอะไรออกมาด้วย นะครับพี่หนึ่งก็จำชื่อไม่ได้แล้วก็เปลี่ยนฐานให้ใหม่นะเรียบร้อยนะครับ เนี่ยสภาพกล้องก็จะมาประมาณนี้เนาะ ให้ดูชิ้นเลนส์อีกทีหนึ่ง โชคดีนะที่ว่ายังล้างออกนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่อะไอลาที่มันเป็นจุดขาวๆเนี่ย ที่มันจะอยู่ตาม ชิ้นเลนส์แล้วเป็นจุดขาวๆส่วนใหญ่พอล้างแล้วบางทีมันก็จะทิ้งเป็นดวงๆเอาไว้อะไรพวกนี้ แต่อันนี้ยังโอเคอยู่นะ ข้อควรระวังอย่างที่บอก อย่าเอาน้ำยาอะไรใดๆไปเช็ดในส่วนช่องนี้เด็ดขาด ถ้ามันเลอะหรืออะไรให้เป่าฝุ่นออกนะครับ แล้วก็ใช้ cotton bud ถูเบาๆนะครับ ไม่ต้องไปถูแรง ในส่วนของกระจกก็เหมือนกัน ชิ้นนี้เป็นชิ้นกระจกนะ ก็ cotton bud ก็ได้ ปาด เบาๆนะครับ แค่นั้นเองง่ายๆ นี่ตรงไหนเอ่ยเร่งนับฟิล์มอ่ะเร่งนับฟิล์ม เร่งนับฟิล์มมันก็ run ปกติอยู่แล้วล่ะ เนี่ยกล้องอ่ะข้างหน้ามันดีไซน์ดีมากเลยนะ แต่การขึ้นฟิล์มหรือวัสดุอะไรพวกนี้มันป้องแป้งไปหน่อยอ่ะ ถ้าก้านขึ้นฟิล์มแบบ แน่นๆกว่านี้หน่อยนะ แล้วก็ขันน็อตด้านล่างเหมือนของยาชิก้าที่เป็นแบบตัวโค้งอย่างนั้นนะ พี่เหน่งว่ามัน มันสวยกว่า อืม อันนี้มันดูป้องแป้งมาก ประมาณนี้นะ เลขนับฟิล์ม reset เปิดฝาหลังจบ วัดแสงเฉพาะจุด ใช้งานได้นะครับ แต่ในปัจจุบันก็ไม่ค่อยมีคนได้ใช้กับกล้องฟิล์มมากมายสักเท่าไหร่หรอก ถ้าไม่ใช่แบบ เป็นมืออาชีพจริงๆ หรือว่าถ่ายกล้องฟิล์มเป็นชีวิตจิตใจเลยอะไรพวกนี้เนาะ เพราะทุกๆคนที่เล่นกล้องเขาก็ต้องมีดิจิตอลกันทั้งหมดอยู่แล้ว นะครับ เราก็ แค่หากล้องฟิล์มมาไว้ถ่ายโอกาสพิเศษหรือ สะสมหรืออะไรพวกนี้ในยุคนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันกับ เทสก่อนส่งหลังจัดการ CLA ทำความสะอาด ตัวกล้องทั้งหมดสายไฟไม่ได้เปลี่ยนให้นะ เพราะว่าสายเดิมมาดีเช็คกระแสไฟแล้วยังดีอยู่นะครับ ตรง ไฟที่ต่อตรงเนี้ย มันจะมีสายไฟอยู่เนาะ ก็จัดการต่อให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะ กับ Olympus สามสิบห้า SP นะครับ มากับฝาปิดมิโนต้าเฉยเลย นี่